งามก็แล้ว
กดแล้วบ่ สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel เด้อพี่น้องเกิดอีกแล้ว <laughs> เกิดอยากอดิตาว่าอยากกินส้มบักม่วงเฮ็ดแจ่วปลาแดกก็เลยว่าสั่ง
ติดใจซุ่มยูทูบเบอร์
อิหยังก็แบบอิหยังก็สาวหน๋อยสาวหน๋อยขี่ออกก็สาวหน๋อยก็เลยว่าสิมาเฮ็ดแจ่วบักม่วงเอาม่วงออกมาให้เอื้อยแหน่ มาพี่น้อง
อยู่ใส่เงินหมูเดี๋ยวว่า
อุ้ยคั่ววาวซุกนี่
เอาไว้ใส่
นี่บักม่วงเฮามาแต่กกหนองปามแรกนี่ไปเบิ่งอยู่สองสะอาเด้อเพราะว่า
สะอาดสะได้เนาะเวิดมือวันนี้เอา
แม่นเพิ่นทายเอาเด้เพิ่นทายเอาตอนบักม่วงนี่กรอบๆเจ้าน้อยเฮาเฮ็ดแจ่วก่อนเฮาสิล้างบักม่วง ล้างข่อยบ่สิล้างข่อยบ่เฮ็ดใส่แจ่วนี่บ่เฮ็ดนี่เนาะจังคักเนาะ
เฮ็ดใส่จานเดี๋ยวนะเฮ็ดแจ่วแล้วเฮ็ดยำ
แจ่ว
บ่
เฮ็ดแจ่วปลาแหลก
ปอกเปลือยบอก
จากกรอบก็ได้
บ่ปอกหรอก
สบายดี
กรอบบักม่วงอันนี้มันอันน่ะ
สบายดีเด้อโอ้
เอาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วสลัด
สบายดีเด้อ FC สาวน้อย
บักม่วงนี่มันเปลือกบาง
บ่ปะบ่พันก็ได้น้องนะเฮ็ดเป็นบางๆบางๆหั้นนะเดี๋ยวเวลาเขาคุยแจ่วหั้นนะเอาสิคะแม่
บ่พานดอก
เอาไปแจ่วเอาเป็นปลาแดกดิบเนาะหรือปลาแดกอันนี้
ปลาแดกดิบ
แต่กิฟแล้วจะแสบเสียง
นั่นแหละ
อุ้ยป้าแต่สะอ่อนปลาแดกแบบนี้ เอาเบิ่งไกลๆเบิ่งค่ะ
ปลาแดกก็ให้เบิ่งเอาเบิ่งเบิ่ง
โอ้ ป้าตึงอะดิ แกงทำไมคักได้นี่ปลาแดกอันนี้
สิว่า สูตรน้อยๆเนาะแจ่วเพิ่น
เบิ่ง ขอสิตองก่อนเพราะมันมีขี้แกบ เฮาสิเฮ็ดแจ่วปลาแดกแซ่บๆพี่น้อง
คือบ่เอาจองอะนะตาก
อย่าหายเขาที่ มือสั่นเลยนี่
จะใส่ไปกองไอซี่มันบอกเป็นจังซั่น
แม่น ถ้าต้องตองเพราะว่ามันมีขี้แกบใส่ตอนปลาแดกน้ำเนาะจังแซ่บเนาะ ปลาแดกปลาซุกแล้วเฮ็ดเองบ่นี่
ตอง ตองบ่แซ่บต้องใส่ตอนนั้น
ว้าย ปลาแดกปลาเค็งอีกแล้วค่ะ
บ้านเขาเฮ็ดเองเบิดปลาแดก
แต่สะอ่อนเนาะ
ตื่นเบิดมาเยอะควัน <laughs> กินนังมาอยู่ทางหลังมาเจอเลย <laughs> แต่ว่าจะสูงก็คอยนะแบบเนี้ยไปเห็นจังซี่เลย
ฝากก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ ว้าหอมมาดีซ้ำนี้พอแล้วเนาะ
โอ้ปกอันนั้นบ่ล้างไผ่ยังเหรอ
เดี๋ยวจะแซ่บไว้เนี่ย อลิตาเพิ่นว่าอยากกินบักม่วงแต่ผมบ่ว่านี่คือกันเราบ่มีบักม่วง
บ่ต้องเผ็ดแฮงเด้อ พออยากกินตำม่วง
เออเฮ็ดเจียวปลาแดกมันแซ่บเด้อ
อยากกินตำ
จะสิเครือคนนี้นะอลิตา
คนละคนที่ข้านหย่ำมันนะเฮ้ย
กู
บดเอาซะเฮ้ย
บ่นาย
สบายดี พี่น้องอ้อ
เดี๋ยวใส่เป็น ใส่เป็นแบบพริกเอาให้แซ่บ
อันนี้
แต่ละมื้อมีแต่ส่วนกันกิน
เฮ้ย พริกนี่บ่เห็นบ่เฮ้ย
บ่เอาบักพริกดิบมันแซ่บ พริกสุก
พริกพงก็มีนะ
เว้นข่อยอยากกินมะขามแจ่วอัน
เจียวปลาแดก
บ่แจ่วมากระเทียม
ตำเจียวบักกระเทียมบักพริ เห็นบ่
อืม
แล้วก็น้ำตาล
แซ่บได้นะ
เออสิให้กินดอก
จะเคยบ่ตำแจ่วไปโรงเรียนหั่น
เคยโอ้ย
เพื่อนเป็นประจ คอยทำบ่ได้ใส่ถุงยางนะใส่เจี้ย
โคกตัวหนึ่งไปใส่วะ
อืม
เจียวผงดอก
แขวนห่อสเปโต
บ่เห็นหัวลงหลัดโคกตัวหนึ่งเฮา
มังม่วงอยากกินตำอยากกินตำ
บ่โคกตัวหนึ่งเฮานะ
เฮ้ยกล่องค่ะ
พานบักม่วง
มังม่วงคิ้วได้นี่เฮ้ย
เออ
แซ่บได้บักม่วงตัวนี้
เจ้าหมักค่ะ
ม่วง คิ้วซาปะหน่อยม่วงซาปะหน่อยบักม่วงแก้มแดงค่ะ
เด้ได้กินเลยเด้นางสาวคนนี้กินม่วงแก้มแดงอีกมะม่วง
แม่น ค่อยมากบักม่วงอันนี้แซ่บ
ตอนมันยังหน่อยอันแซ่บมันกรอบ
ซีนี่จะสิจังได๋ลวก
บ่แล้วเฮาสิบ่ลวก
หน่อย
ขัวบ่
ขัวไปเฮาขัวสิเลยดีกว่า
มาขอเช็ดอันนี้ไหม
อืม เออให้เราเฮ็ดซะเฮ็ดให้เราเฮ็ดครัวสิ
เออถ่ายคลิปแล้วเนาะ
โอ้เราสิถ่ายคลิปคือกัน
คลิปน้องดาดเพิ่นคลิปอันนั้นคลิปเฮ็ดยำสลัด
เออ
คลิปข่อยคลิปอันนี้ซื่อๆเฮ็ดแจ่ว
สมักม่วงเนาะเขาแต่ครัวเนาะคลิปซะหน่อย
คลิปบักส้ม เฮ็ดแต่อยู่แต่กินพี่น้องเอ้
มันดิบแล้วมันบ่นั่นเลย
ย สิมาตำบักพริกซะก่อนเนาะ
บ่งหาถูกสิหัวหมากระตาย
ทุกอยู่ว่าลิตา
ฮะลูกอยู่อ่ะ
แข็งบ่
บอดิบมันแข็ง
ตกของข่อยเห็นบ่
บ่อันนี้ของมัน
ของสแมงเองบ่ ของข่อยมันหน่อยบ่สุกบ่
ไม่รู้แซ่บ
ไผว่าไผเฮ็ดกินอลิตาบ่
หึ
ข้าวโอบอะค่ะ
ข่อยและ
ทำเย็นเนาะ
อืม อันนี้ตาโอปะกวยพี่น้อง
อยู่ร่วมกันหลายคนก็ เฮ็ดแต่อันนี้เฮ็ดแต่กิน
หลายคนหลายเห็ดเนาะ
แซ่บเลยเด้อเออนี่
ว้าเป็นตาแซ่บชิมแหน่
ข่อยมักกินตัวนุ่มๆนี่ อย่าจิกเด้อตัวนี้เด้อ
ขอเอาตัวหน่อยก็ได้
อย่าจิกตัวนี้
โอ้ยฉันมาหอนแท้พี่น้องอ๋อ
ฮ้อน
อ๋อ อ๋อ อะ เออแกะหน่อย
เดี๋ยวสิตำบักพริกใส่
อื มพี่น้อง
บางคนก็ใส่เป็นบักพริกอันนั้น บักพริกโขง
หาจักเห่าเอียง
เอาสู้อันนั้นบ่จ้า
อื
เอาไปใส่
ม แรงแป๊ดเลยนะ
โอ้ย
หัดคอนะเฮ้ย โอ้คือเสียหงายอยู่เนาะ
หวานเดียวหวาน ตำด้วยข้าวคั่ว
กระเป๋านี่เขาลำโพงก็วู้ฮู้บริเสียคนน้อยว่าวได้เลย
เป็นเหรอ
ข้าวคั่วจ้ะ แล้วก็ ยังวะเออนี่
ลืมอย่างวะคนว่า เดี๋ยวเพชรแห้งด้วยเลย ไม่ใส่กระเทียมเหรอ
บอก
คือบ่ให้กระเทียมยังหอม
เจียวปลาแดกจ้ามันพิสูจน์ข่อยพี่สูตรข่อย
อ๋อชูเจ้ากูขอให้พักเทียม
อย่าเทียงอย่าเทียงสูตรไทยสูตรมัน
ฉันจะทำให้เธอกินเดียสอกเลย
ผักเทียมกับใส่ผักหอมแดงกับใส่
บักม่วงข้าวซอยไปขุดไปเรื่องบักม่วงข้าวคุณพี่น้องกรอบกรอบ
หมวงแก้มแดงคือเจ้าของเนาะ
อื ม
นี่เจ้าของอะไรนะอะไร
เจ้าของ
เจ้าของบักม่วง
มันเป็นแบบกินเต้นนั่งได้ไหม
มาให้เลยใช่นี่ก่อน เดี๋ยวว่านั่น
เราบอกให้เอาเป็นธงเลยแต่ว่าของเราเห็น
สาวปลาหน่อยมาแล้วพี่น้อง
เอาเข้าบ่ไปโดด บ่พอจังสียากเจ้า
เอ้ามันเฮ็ดหยัง
เขาเป็นธงเหรอ
เดี๋ยวเราสิมาปอก ซอยผักบัวใส่ก่อนพี่น้อง
เออเลยบอก
จังนาทีเดี๋ยว
เก๊ก
พ่อก่อนก็ได้
เห็นบอก
ขี่บ่งามอีก
อย่าบอกเรื่องอันนี้
นี่ขี่บ่งาม
มาที่สะเยอะแซนนี่เยอะคือเนาะ มาน้องป้า
โอ้ม่วงยังมาใช้นี่คือกินนี่
ผักม่วงกกน้องป้าเด้อเด้อ
ใหญ่ไว้แต่บ่
เขาไปกินมัน
อดิตาอ่ะ
มันเขาแก่
มาเจ้าว่าอยากค่ะ
มามาขอเสียงนะ อีหยังเป็ดนั่งดองดอง
โอ้พี่น้อง เสียบได้เด้อบานหนึงน้ำลายแตก
มามา
มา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 เออ
เอา ซื้อกล่องน้ำคนนี้หน่อย
ไปนอนกินก่อนอะไร
กินมาแล้วหรอ
อ่า
กรอบเลย
หวานอยู่ปะ
แซ่บไปดิเนาะ
กรอบเนาะ
กรอบแห้งไอ้ดิอ่ะ
น้ำดีเก็บของมาได้
ดีท็อกได้นี่
บ่ต้องเบ่งเนาะ
มาเด้อ
กินบักม่วงนี่ก็เจ็บท้องบ่ต่างหยังกับปิ้งไก่เจ๊ขาวนี่
บ่มาดิถอก กรอบแบบนี้
ตัวหน่อยมันกรอบ
เพิ่นได้ขืนนะ
ตัวใหญ่มันบ่กรอบเลย
มักม่วงน้อยๆนะไม่บ่
มันเบิด
กำลังเกิดใหม่ดิ ไอ้มักม่วงยังมายามนี้วะ
ตัวใหญ่อยู่แซ่บ
ตัวนี้บักม่วงบักม่วงเก็บแดง
มันคิวเลย
มันคิว
แบบว่าต้องออกให้หยั่งแล้วบนหยาบนะมันจะ
มันพลอย
ยามันเฮ็ดคือเฮ็ดซอยก็มันจะกินที่ได้ยาเขาจักอยู่เหลี่ยมมัน
แมน
อ้าวเดี๋ยวว่าจะมาถ่ายรถเขาไปเบิ่งแล้ว
ทางเบื้องมันก็เฮ็ดใส่กรอกพี่น้อง
ก็แบบซุกเนี่ย
อืม
บ่กินมันบ่กินบ่ทุกมันบ่มัก
เอาลูกทุก
ซุก ซุก
มา
หอมหน่อยว่า
ไว้
จะแตกเลยทางกูได้
ว่านะขยุกไปแล้ว สู้แล้วเดี๋ยวเกม
แตกอ่ะ
แซ่บเว้ย บ่อยากย่างมือนะ
แซ่บค่ะเออ
ไอ้ตาอยากกินตำหมักมอนมันตำบ่แซ่บมันต้องหมักมอนนัง
สมใจน่ะก็คือมันสิหยาบเด้
อืม
วิข้าวหยำ
มันคอย
ยามแล้วตัวนี้หินโซมเพิ่มค่ะ ไม่ได้น้อยก็ แต่กินเป็นเซฟ
อีกวันอาทิตย์หนึ่งนะพอดีกินมะม่วงน้อยแซ่บ
ดีส้มไหล
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์พอดีเลย
เออ
มะม่วงน้อย แจ่วเฮ้ย
เล็กทั้งแบบบ้านเพิ่ม
ลืมถ่ายลงสตอรี่เลย
เฮ็ดเจียวผง
อืมกรอบเด้
เจียวผงข้อยมัก
สั่งใส่กินเป็นเซฟเลยหน่อยมาจับเหลือคุณเหลือ
มะม่วง
อืม
เลยเห็นไปจมเป็นเซฟนี่
ใช้น้อยตัวกรอบๆพอนี้ ถามเลย
ถ่ายลงสตอรี่เลยเฮ้ยกินจะแสะวันนี้
มา
เรียกอะไรวะ
อืม
โอ้ส่งคิดว่าอันน่ะ เป็นแต่แน่ขี่แต่ กินไหมน้องปลา
คนยังบริพายเยอะ
กินมะขามน้อยกูก็ตะเวนขี้สุอยู่
พี่น้องเอ้ยอยู่นี่ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
หมกมองเหี่ยว
โอ้เหงาเขา อืม เหงายังขึ้นมาใหม่ๆแล้ว
แต่สั่งให้เพิ่มดิ
เอามาเซ
เอาสึก
ไปอัพเซ่
อืม
อืม
อัพคลิปอยู่นี่อยู่เถอะไม่ใช่
อยู่เซ่บ่นะมาเซ่
ฟังเพลงไม่ใช่ดีกว่า
นี่นะ มันของตัวให้
แห้งคนใดบ้าง
อ่า
แห้งแต่เน็ตเจ้าละซุก
มีคนที่ว่าปวดไหม เนี่ย
ถ้าบ่จำเป็นอย่ามาเด้อพี่น้องน้ำบ้านบ่สุก
ใจขึ้นมา
เน็ตบ่แห้ง
ฮะ
ให้อภัยอยู่ใครก็อยู่บ้านไอ้เผิง
<laughs> บ้านบ่เพิ่นแห้งแล้วเลย
เออ
แซดก็ยังบ่ได้เบิ่งวิดีโอยังก็บ่ได้
บ่เป็นตาไปอยู่เนาะอยู่หันเนาะ
เซโก้มานั่งเล่นอยู่ทางก็พอแห้งอยู่ดอกซ้ำกูสิหลับ
อืม
ปัญหาเรายังจะเป็นยูทูบเบอร์ใช่เนาะ
มันมาเป็นอยู่เซอยู่ปากเซพี่ใด
บ่ละอัพคลิปแล้วอัพอยู่ส
เอาเราไปถ่ายอยู่บ้านเถอะดิบอกอะไร
ถ่ายอยู่บ้าน
อัพอยู่เนาะครับเนาะไปอัพอยู่เนาะ
ก็ พี่เอาไปถ่ายอยู่นอกอัพอยู่นอก
อืมสีโตนเนาะ
ย่างมาในมองกกไม้ใหญ่ได้อยู่
ลำบากเลยเราไอ้เผิง
เนาะ ก็ยังขี่รถออกมาอัพอยู่ปิ
เอ็มจะบาได้ปะ แสงสองเป็นช่องหาช่อง
เพชร
น่ามันจะออกไปถ้าจะเออ
วันอีกแล้ว
เวลา
เออใส่ไปใส่เมียแสง
เพชรย่ำสลัดอยู่ในห้องนู่นน่ะ
ป้าขักอะไรเลย
แต่ว่าดิตาไอ้ดิตาจมยาแกยังจังเห็นกินแต่ก็บ่ได้เฮ็ดเด้
แม่นบ่เจ้าก็อยากคือกันแหละ
บ่
ขึ้นมา
โอ้ยจะถ่ายอันนี้เด้อ
มันเรื่องมันดื่นสิเจ็บท้องนะ
เจ็บเลยเจ้าลูกขี่บ่เศร้าแล้วมื้อแลงถ้าเบิ่งรถแล้วหาใครแน่เจ้ากินข้าวอิ่มแน่เด้
อืมให้กินข้าวเลย
ไอ้ซีเราไม่อยากว่าเฮ้ย
กินก่อน
มาที่ พอแล้วจ้ะ
กินก่อนเบิดก่อนนะ
เอาบ่ปานใดนะไปกินมะขามหอยเจ็บท้อง
บอกเหนื่อยบ่ เหนื่อยบ่ ได้อยู่
แผนจะกินฟรีเนี่ยเป็นหน่อยอ่านวางแผนคักได้ ไอ้ใส่ว่าเรืออยู่บ่มื้อนี้ไอ้วัด
เนี่ย
วันหยุดอะไรแบบนี้มันเพชร
พอแล้วเฮ้ย
จักสิกรอบบ่กรอบมะม่วงมันเริ่มเรื่องไหนแล้ว
มันก็สิยำใส่กล่องในวันหนึงก็สิฟังแต่เสียงเลย
โอ้บ่กรอบ นี่ต้องมีตอนประแดกก่อนจับนะ
อืม
โอ้ครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้อง
เพื่อพี่เพื่อน้อง
กลางปลาเหลืองเด้อ
บู๊ผู้
หนูอ่ะ
แซ่บอยู่กับซุก กินบ่ปากเนี่ยเนาะ
ตอนน้อย
แซ่บบ่น้องป้า
แซ่บ
อียังมือหนึงเนี่ย เสียงตอดบ่ซุกกินเนาะ อีจะสั่งเนาะ ตัดผ่ามาถอดขนมพี่น้องหลังจากเฮากินมะม่วงแล้วก็เลย ถอดขนมแก่เพชรโอ้คนเห็ดก่อน ป้า
แต่ว่าจะเอาถอดหูมัน
ป้าคนเห็ดจะแสบะลิ โอ้
เอามันก็บานอาตุงยามคือมันกรอบ บานคือหนากูเอาตัวนี้มันปักเสิร์
หมอสำหรับกินแกมเบียร์เนาะทุกคนขนมเขียบกุ้ง
แม่ที่ให้แก้มเราด้วยพี่น้อง
เลิศ
เลิศสเวนเตนเลิศสเวนเตนเลิศสเวนเตโอ้ยฮิ
ป้าจะเสียไปดีพี่น้อง
ใช่ไหมโอ้มาแล้ว
ไปแล้ว
มันหอดโตน้ำมันก่อนขอปะ นี่แหละ
มาก็เพชรมั้ง เอาว่าท่านเลยฮะท่าน
คนไว้คนไว้
โอ้ย
ได้แล้วเอาขึ้นมาเนี่ยขึ้น
เอาก่อน ได้แล้วได้แล้วมากับบ้านออกเอาโชว์โชว์
โซเอ้ย
เป็นน้ำซนอยู่เนาะพี่น้องผู้อะกู เบื้องนี้ก็สิเฮ็ดอัน ยำสลัดน้องนัดไปเบิ่งในคลิปน้องนัดเด้อเด้อพี่น้อง
ฝากกันเด้อพี่น้อง
ฝากไปเบิ่งคลิปน้องนัดเฮ็ดยำสลัดเด้อเด้อ
อย่าฝากมา ปิดแอร์อันนั้นที่ไปอันนั้นมาซุป
เนาะ ข้างนี้จะเป็นยังสุดซนอยู่นี่ อะไรพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ซำนี้เด้อจะได้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้ซะหน่อยเด้อ
ตัวบ่แห้ง
บ๊ายบายเนตี้
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง
ทางนี้ก็ยานไฟ
มาอีน้องปลา